สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่าน มาพบกันที่ วัดป่าสุคนธลักษณ์นะคะ ตำบลนางาม อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนมค่ะ คุณปู่พลายทองใบแห่งานพัดยศนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี อ่า รูปหล่อมากมาด้วยชุด ชุดผ้าไหมนะคะ มีคน เอ่ออยู่ด้วย มีตาอ้วน มีพี่ควานอยู่กันสี่ห้าคนเลยนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี หลายๆท่านบอกว่าเราต้องมีคนช่วยดูแลปู่หลายๆคน มีหลายคนนะคะ แม่แม่อ่ะ อาหมออ้วน มาค่ะ สง่างามมากเลยนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี พญาคชสารก็คือพญาคชสารเนาะค่ะ จะเป็นขบวนแห่ยาวมากเลยนะคะ แม่แม่เดี๋ยวน้องนิกพาดูขบวนแห่ด้วยค่ะ ปาโท คือรอแท้ <laughs> ครั้งแรกเลยนะคะ แม่แม่น้องเล็กเพิ่งเคยเห็นค่ะ ผู้บ่าวนครพนมคือมีแต่คนหน้าตาดีแท้ <laughs> ผู้สาวก็มีแต่คนสวยๆนะคะ แม่แม่นะคะ น่าจะเป็นเอ่อเหมือนหางนกยูงค่ะแม่แม่
ของพระพุทธศาสนาและพุทธศาสนิกชน และก็ยังมีขบวน
เดี๋ยวพาไปหาปู่ก่อนนะคะปู่ไปทางไหนแล้ว
ฟ้อนหางนกยูงนะครับโดยนาคเล่นน้ำจังหวัดสกลนคร
น้องนิกก็มัวแต่ไปถ่ายขบวนนางรำ
เพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดีทั้งหลายทั้งปวง ไม่ให้มาแผ้วพานท่านพระครู
นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในงานมันไลฟ์สดไม่ได้นะคะแม่แม่เอฟ
วรเทวาภิรักษ์
ซี อากาศมันร้อนมากค่ะ
หรือท่านพระอาจารย์พรเทพผู้เป็นที่เคารพ
อากาศมันร้อนมากจริงๆแล้วทีนี้ก็
รักของพวกเราทุกท่านทุกคนนะครับ
ไลฟ์สดไม่ได้นะคะไลฟ์สดไม่ได้
แล้วก็มีขบวนช่างฟ้อนนางรำนะครับประดุจดังสาวนางฟ้านางสวรรค์ ลงมาไร่รำตามขบวนแห่อัญเชิญสัญญาบัตรพระพุทธและพระไตรพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะแม่แม่มุดป่ามุดดงมากวันนี้
ถวายท่านพระครูวรเทวาภิมุระฝ่ายวิปัสสนาในครั้งนี้
จะเป็นบรรยากาศภายในงานนะคะ
ขณะนี้ขบวนได้เคลื่อนเข้ามายังวัดป่าสุคนธรักษ์แล้ว ความเป็นสัพพะมงคลทั้งหลาย ได้เข้ามาสู่อารามแห่งนี้นะครับให้เป็น
ตอนนี้พี่ๆก็มาถ่ายภาพเก็บ
อารามในพระพุทธศาสนา
ภาพเป็นที่ระลึกนะคะครั้งหนึ่งเคยได้เห็นคุณปู่พลายทองใบนะคะ
ดำรงไป ตราบเท่าห้าพระ ห้าพันพระวันพระวัสสายุการ
ขบวนก็ทยอยกันเข้ามาบริเวณงานเรื่อยๆนะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศภายในงานนะคะแม่ๆ
เป็นขบวนที่งดงามยิ่งนะครับ พลายทองใบงดงามมี งาอันงดงาม เปรียบดังมหาเทพ ผู้มาบันดาลโชคลาภความผาสุก ให้บังเกิดมีแก่พี่น้องพุทธศาสนิกชนทั้งหลายในวันนี้ นับเป็นบุญตาที่พวกเราได้
พี่เขาเก็บภาพ
ชื่นชมบารมีของพลายช้างมงคล
กับคุณปู่ก่อนนะคะแม่แม่
แล้วก็มีการร่ายรำฟ้อนหางนกยูงนะครับของชมรมนาคเล่นน้ำจังหวัดสกลนคร
อ๋องานได้รำ ฟ้อนหางนกยูงค่ะแม่แม่ เอฟ ซี
สำหรับการฟ้อนหางนกยูงนั้นก็ถือว่าเป็นการฟ้อนชำหะหรือฟ้อนชำระตามโบราณประเพณีของชาว ล้านช้างที่มีมาแต่โบราณกาล
ได้ได้ค่ะได้
เป็นการร่ายรำเพื่อความเป็นสิริมงคลการป้องกันอุปัทวันตรายทั้งหลายทั้งปวง เพราะเชื่อว่าหางนกยูงนั้นเป็นสัตว์
พี่ๆจะถ่ายภาพกับปู่ทองใบนะคะ
ศักดิ์สิทธิ์
หนึ่งสอง
ที่มีอิทธิฤทธิ์บันดาล
โอเคค่ะอีกรูปหนึ่งค่ะอีกรูปหนึ่ง
ให้เกิดความผาสุก
หนึ่งสอง
แล้วก็ยังมีช่างฟ้อนนางรำที่มาจากอำเภอนาแก สวยสดงดงามครับวันนี้มาในชุดสีฟ้า
ขอบคุณค่ะ ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
โอ้ยจะแม่นงามพี่น้อง
นี่เก็บภาพให้พี่ๆนะคะแม่แม่
แล้วก็มีพี่น้องจากอำเภอเรนูนคร่มาในชุดฟ้อนผู้ไทย
หนึ งสอง
สักเพิงพี่น้องเอ๋ย
ดูก่อนนะคะพี่ <laughs> ค่ะ
ในขบวนแห่สัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรพระราชทาน
ขบวนแห่มาเรื่อยๆค่ะแม่แม่ เอฟ ซี
ท่านพระครูวรเทวาภิรักษ์
นางรำเยอะมากเลยค่ะแม่แม่
พระครูสัญญาบัตรฝ่ายวิปัสสนา สถิตณวัดป่าสุคนธรักษ์แห่งนี้ ขออนุโมทนาในบุญกุศลของบรรดาท่านสาธุชนศิษยานุศิษย์ ที่เดินทางมาจากทั้งใกล้และไกล
ไลฟ์สดได้ไหม ไหนพี่ไล่เลย บอก
ท่านจ้องเอามาพี่ขาน้อย สัพพทนเอามาทางเวทีดีครับ ขณะนี้ขบวนอัญเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรพระราชทานนะครับได้ เคลื่อนทีละน้อยเข้ามายัง วัดป่าสุคนธรักษ์นะครับเพราะมีขบวนกระแสทานศรัทธา ของศิษยานุศิษย์นะครับได้นำ ขบวนอัญเชิญมีทั้งพลายช้างมงคล ขบวนฟ้อนหางนกยุงขบวนช่างฟ้อนนางรำ จากคณะศรัทธาสาธุชนศิษยานุศิษย์นะครับที่ได้
อันนี้พี่ๆจะป้อนอาหารปู่นะคะ
พร้อมใจกัน ในการประกอบพิธีอันสำคัญเพื่อถวายมุทิตาท่านพระครูวรเทวาภิรักษ์ พระครูสัญญาบัตรฝ่ายวิปัสสนาเจ้าอาวาสวัดป่าสุคนธรักษ์เจ้าคณะตำบลนางามในวันนี้ เอาเจ้าเข้าพี่น้อง สุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝน สุขอยู่ในเมืองคนมีแต่กินกับฟ้อน
งานยิ่งใหญ่อลังการมากๆค่ะแม่แม่ เอฟ ซี
เบิ้ลพักอยู่น้ำนี้
ตอนนี้ก็จะมีพี่ควานเอาอาหารต้นกล้วยต่างๆมาให้ปู่ทองใบตลอดนะคะแม่แม่เอฟ
ตกกระเทินได้เล่นเล่นสาให้มันม่วนพี่น้องเอ๋ย
ซี แม่แม่ไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะปู่ระหว่างเดินทางจะมีอาหารกินไหมนะคะ
ตกกระเทินได้กวนกวนสาให้มันคุ้น
เรามากันเป็นทีมเกือบสิบคนนะคะแม่แม่เอฟ
กันว่ามันคุ้นแล้วซิวคุ้มจังสิงอก
ซีนะคะ อ่า
คักแต่แท้คักแต่แท้
พี่ๆก็มาถ่ายภาพเก็บไว้เป็น ที่ระลึกนะคะ กับคุณปู่ทองใบค่ะ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา เอฟ ซี ที่นครพนมนะคะ น่ารักมาก ๆ แล้วก็เอ่อเป็นกันเองมาก ๆ เลย ขอบคุณการต้อนรับเป็นอย่างดีให้กับคุณปู่ทองใบนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ
ตอนนี้นะครับพัดสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรพระราชทานนะครับ ก็จะนำลงจาก รถขบวนแห่นะครับ เพื่อนำเข้าสู่ขบวนนะครับ
ในถุงพี่เขาเอามะขามเปียกให้ปู่กินนะคะ
มีข้าราชการเจ้าหน้าที่
แม่แม่
ได้ร่วมประกอบพิธีอัญเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรพระราชทาน
ช้างกินมะขามเปียกได้นะคะ
ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อ่ายังไงเดี๋ยวน้องนิกช่วยดูแล
ที่ได้โปรด
คุณปู่ก่อนนะคะแม่แม่ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ปู่ด้วยนะคะ
พระราชทานสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตร พร้อมถวายราชทินานามนะครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
แด่ท่าน